ข่าวดีค่าป่วยการอสมเดือนละ สองพัน บาทเข้าบัญชีแล้ว ดันกฎหมายรับยกระดับ สามสิบ บาททั่วโลก นายสมศักดิ์ประกาศข่าวดีเงินค่าป่วยการเข้าบัญชีอสมแล้ว หลังรัฐบาลอนุมัติงบเพิ่ม รวม แปดพัน บาท หลังทั้งจากตกเบิกและเดือนล่าสุดแล้วได้เพิ่มเป็นเดือนละ
เฉลี่ย
สองพัน บาท นายสมศักดิ์กล่าวไว้อีกว่าล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เพิ่มเงินค่าป่วยการกับอสมเป็น สองพัน บาท เพื่อส่งเสริมสนับสนุนบทบาทของอสมในการจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิขั้นพื้นฐานในชุมชน รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่อสมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และวันนี้อสมที่ปฏิบัติงานตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลา หก เดือนจะได้รับเงินโอนเงินค่าป่วยการตกเบิกเข้าบัญชีธนาคารของพี่น้องชาวอสมจำนวน หกพัน บาท และได้รับเงินค่าป่วยการสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีก สองพัน บาท รวมเป็น แปดพัน บาท และเดือนต่อๆไป อสมก็จะได้รับคนละ สองพัน บาทต่อเดือน ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ร่วมกับกรมบัญชีกลาง พัฒนาระบบการเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการให้กับอสมได้รับความร่วมมือจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำนวยความสะดวกในการโอนเงินเข้าบัญชีของอสมทุกคนขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวอสมและอสสทุกคนด้วยนะคะ
และ ก็
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ